สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
ว่าให้เขามอบตัว โดยไม่ใช่เราลักษณะไม่ใช่เราไปจับกุมนะเขามอบตัวดีกว่า
โอเคครับโอเคไม่มีอะไรสบายสบาย ไม่เป็นไรเดินออกมา สบายใจครับสบายใจ นะโอเคครับโอเคขอบคุณมากนะครับ
ภาพที่ทุกท่านได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ คือภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ในการติดตามจับกุมนายซาอุดีติงอุเซง ผู้ต้องหาหมายปวิอาญาหกหมาย ซึ่งหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่หมู่เก้า ตำบลตะเนาะปุเตะ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา โดยการปฏิบัติก่อนการจับกุม นายซาอุดีติงอุเซง ทางเจ้าหน้าที่ทั้งสามฝ่าย ได้เข้าไปทำความเข้าใจกับภรรยาและญาติของนายซาอุดีพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชาวบ้าน ผู้นำศาสนา โดยให้เข้าไปพูดคุยกับนายซาอุดีภายในบ้าน เพื่อเกลี้ยกล่อมให้นายซาอุดีออกมายอมมอบตัวแต่โดยดี จากนั้นการปฏิบัติระหว่างการจับกุมนายซาอุดี ทางเจ้าหน้าที่ได้ใช้แนวทางในการปฏิบัติตามหลักกฎหมาย โดยหลีกเลี่ยงการประทะ และได้ดำเนินการตามขั้นตอนด้วยความระมุนละม่อม คำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งจากการปฏิบัติในครั้งนี้เป็นผลทำให้นายซาอุดีติงอุเซงยินยอมมอบตัวโดยเดินออกจากบ้านที่หลบซ่อน พร้อมชูมือเหนือศีรษะ และแจ้งข้อมูลอาวุธปืนพกที่หลบซ่อนไว้อีกด้วย ทั้งนี้การปฏิบัติดังกล่าวไม่ก่อให้เกิดการสูญเสียใดๆ ถือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ที่ใช้แนวทางในการยึดหลักกฎหมายตามแนวทางสันติวิธี
เราได้ใช้กระบวนการสันติวิธีอย่างนี้สามารถที่จะนำ ผู้ที่ก่อเหตุรุนแรงเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้โดย ละมุนละม่อมนะครับไม่มีการ ปฏิบัติที่รุนแรงแล้ว ผู้ก่อเหตุรุนแรงเหล่านี้ก็ได้ได้ ยอมรับ ยอมรับออกมาเองว่าเขาเป็นผู้ปฏิบัติซึ่งเราก็มีกระบวนการอยู่ มันก็เป็นที่รับรู้กัน ในครอบครัวของเขาผู้ใหญ่บ้านกำนัน เขารู้วิธีการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เขารู้ความจริงว่าลูกหลานของเขา แม้แต่ภรรยาของเขาเขาก็เพิ่งรู้ แล้วเขาเปลี่ยนท่าทีจากที่เคยมี มีปฏิกิริยาตอบโต้กับการปฏิบัติของภาครัฐ วันนี้เขามองด้วยสายตาของความ ความเคารพ นับถือในการปฏิบัติผมอยากสะท้อนสิ่งนี้ให้ทุกภาคส่วนได้เห็น การเอาชนะจิตใจพี่น้องประชาชนการใช้สันติวิธีจัดการกับปัญหาความรุนแรงเนี่ยมันจะเป็นชัยชนะที่แท้จริงยั่งยืนและนำไปสู่สันติสุขครับ
บทบาทของเจ้าหน้าที่รัฐที่มาปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากจะมีหน้าที่เพื่อช่วยเหลือ คุ้มครอง ให้ความปลอดภัยแก่พี่น้องประชาชนแล้ว ยังต้องเคารพประชาชน โดยยึดหลักกฎหมาย เคารพในหลักสิทธิมนุษยชน และไม่ย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ทั้งนี้ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านจงเชื่อมั่นว่า ประชาชนทุกคนจะได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรม ภายใต้กระบวนการยุติธรรม อย่างเสมอภาค โปร่งใส และตรวจสอบได้
มีมีเขาเขาปฏิบัติดีครับ เขามามีขั้นตอนคือมาเรียกของ และเคาะให้คนออกมา พอ คนในบ้านออกมาหมด แกก็ เข้าไป ครับ รู้สึกดีครับ ที่ไม่มีคนสูญบาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับ
บ้านเรานะ ใครๆก็อยากให้สงบอยู่แล้ว ถ้าทำอะไรช่วยเหลือได้ก็ ยอม นิดหนึ่งเหนื่อยหน่อย แต่ว่าถ้ามีมีความสุขก็โอเคครับ ครับ
ทั้งนี้ปัจจัยที่จะนำไปสู่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ จะต้องเกิดมาจากการสร้างความเข้าใจร่วมกันทุกภาคส่วน รวมถึงความร่วมมืออันเป็นพลังสำคัญของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในแนวทางการแก้ไขปัญหา ด้วยแนวทางสันติวิธี เพราะสันติวิธีจะเป็นหนทางเดียวที่จะนำไปสู่สันติภาพ และสันติสุขได้อย่างยั่งยืน ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงาน